เต้นคู่
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย เฮ้ยเฮ้ย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เอาแบบเซ็กซี่สิลูกเอาแบบเซ็กซี่ เออ แบบนี้เลยอีหนูหลบไปก่อนให้เพื่อนเต้นก่อนหนูยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นโอเคหนูคนแรกเลยเต้นเมลอนมา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เซ็กซี่มา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอน เอางี้ดีกว่าเอาแบบหนูอาจจะเขินใช่ไหมอาจจะเขินเต้นคนเดียวไอ้วิม มายืนเต้นเป็นเพื่อนน้อง โห เมื่อกี้มึงหล่อไอ้ไฟ ไรอันหล่อกว่ามึงเยอะไอ้ไฟ เนาะไรอันหล่อกว่าเยอะเนาะ
ผมคู่แข่งไลอันนะ
คุณคือ
อะไรครับเนี่ย เอาไปก่อนหัวหน้าเอาไปก่อน
เฮียผิดหวังมากเลย ไม่น่ารับไม่สวยเลยหนูเดี๋ยวหนูเต้นยั่วๆพี่วิน เต้นยั่วๆเมลอนมา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
No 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 อย่างนี้ลูก
ดู
เมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลยลุย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอน
รุ่นนี้จะเขิน ขึ้นมา รุ่นนี้เขินเนาะ
นี่อย่างนี้ถึงจะเมลอน
เหมือนที่มึงจะล้างล่างนะ
นี่อย่างนี้เมลอนเลย
จ้า
เขินแต่คุณพาไม่เขินค่ะ
กราบสวัสดีแมวบองโปรนกุ๊กกุ๊กเนีย
ตัวแม่เอาบางอ่อน สนุกไหมคะ
เดี๋ยว คุยกับใคร
กับเราแหละ
คุยกับเราแหมเราเรือชันเหลือเกิน
ไม่